อุปกรณ์ที่คุณจะมารองรับแอปพลิเคชันมีอะไรบ้าง สวัสดีครับ ผมดรอึ่งครับมาเดอร์จะมาแชร์ประสบการณ์ครับในการรับงานเขียนแอปพลิเคชัน เวลามาเตอร์ไปคุย requirement list กับลูกค้า สิ่งที่มาเตอร์ต้องได้กลับบ้านต้องมี สาม อย่าง อย่างแรกก็คือ requirement ว่าแอปพลิเคชันคุณทำอะไรได้บ้าง requirement ที่ สอง คือ target ของคุณคือใคร requirement ที่ สาม ก็คืออุปกรณ์ที่จะให้แอปพลิเคชันที่เราที่เข้ามาจ้างเขียนเนี่ยไปรันกับอะไร ไม่งงนะครับนะครับ คืองี้อธิบายให้ฟังคืออาบางทีลูกค้าเนี่ยนะครับนะครับต้องการกวาดหมดทุกอย่างแหละนะครับรันด้วย Android ได้ไหมพี่เอารันด้วย iOS ได้ไหมพี่เอารันด้วยเว็บไซต์ด้วยไหมเอารันด้วยเดสก์ท็อปได้ไหมเอา ทุกอย่างมีค่าใช้จ่ายครับ มีค่าใช้จ่ายนะครับ ถ้าคุณต้องการจะรัน Android only ราคาแบบหนึ่ง iOS only ราคาแบบหนึ่งเว็บไซต์ only ราคาแบบหนึ่งสามอย่างอราคาจะเป็นอีกแบบหนึ่งนั่นหมายความว่าลูกค้าต้องรับรู้ก่อนว่านะครับคุณจะเอาแอปพลิเคชันอะไปรันบนกับอุปกรณ์อะไร ลูกค้าก็จะงง ลูกค้าก็จะถามต่อว่าแล้วจะรันกับอุปกรณ์อะไรดี ต้องถามที่ target ครับ หรือกลุ่มเป้าหมายของคุณว่ากลุ่มเป้าหมายของคุณเนี่ยเขาใช้อุปกรณ์อะไรอยู่ลองคิดตามนะครับ อย่างเช่นถ้านะครับเป็นคนวัยหนุ่มนะครับ เป็นวัยหนุ่มเป็นวัยรุ่นเนี่ยก็จะเป็นพวก mobile นะครับ mobile app Android iOS อะไรประเภทนี้นะครับนะครับ โอ อาร์ หรือกลุ่ม Target ของคุณเป็นคนที่ส่วนใหญ่จะเป็นการทำงานนอกบ้านนอกสถานที่แอปพลิเคชัน จะใช้นอกสถานที่เนื่องเพราะว่า mobile app จ๋าแน่ๆ Android iOS แน่นะครับกลุ่มการทำงานของฉันส่วนใหญ่นั่งโต๊ะ ส่วนใหญ่จะจะอยู่บนเดสจะอยู่บนต้องการอะไรการทำงานที่เป็นจอใหญ่ๆ เป็นแบบ landscape แน่นอนครับ ตอบโจทย์คือต้องเป็นเว็บไซต์แน่ๆ เห็นไหมครับ สิ่งแรกต้องดูจาก Target หรือกลุ่มคนที่เขาจะใช้แอปคุณก่อนว่าไอ้เจ้ากลุ่มคนพวกนี้มันใช้อุปกรณ์ตัวไหนเยอะ ถ้าใช้ Android เยอะลุย Android ไปเลย ถ้าใช้ iOS เยอะ iOS ไปเลย หรือว่าต้องใช้สองสองด้านคุณก็ชั่งน้ำหนักเอา ส่วนใหญ่ไม่ค่อยใช้มือมือถือใช้เป็นเป็นเป็นหน้าจอเดสก์ท็อปเว็บไซต์ก็เดสเอาก็เว็บไซต์เป็นเดสก์ท็อปไปพอเกิดไอเดียนะครับนะครับ ของสามอย่างต้องเอากลับบ้านครับ requirement target และ support device อะไร